Orange, mango, orange, lemon.
And lemon. โอ้
Panipuri.
มา
Panipuri.
อ่า one just one bite.
Oh, one bite.
One bite ให้กินหนึ่งคำให้หมดเลย ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาให้นักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาชมเนาะการทำพิธีเผาศพของชาวเนปาลี หรือว่าชาวเนปาลนั่นเองนะคะ ริมแม่น้ำบักติมา คือเหมือนแบบมานอนรอวันตายนั่นเองค่ะ ตอนนี้จะอยู่ในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของกาฐมาณฑุนะคะ ชื่อว่าเมืองปาตัน อ่า ซึ่งเมืองนี้เขาบอกว่าเป็นเมืองที่มีการอนุรักษ์เนาะเรื่องราวของสถาปัตยกรรมต่างๆนะคะ ที่เป็นของชาวเนวารี หรือว่าชาวเนปาลดั้งเดิมเอาไว้ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ อาคารต่างๆก็จะเป็นไม้เนาะเป็นอิฐแบบนี้ เนี่ยอย่างโซนเนี้ยที่เป็นร้านค้าตรงนี้ก็คือสวยมากเลย นี่เราก็นั่งรถออกมาจากในเมืองกาฐมาณฑุนะคะ มาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็มาถึงเมืองปาตัน ซึ่งเมืองเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเมืองหนึ่งในสามเมืองหลักนะคะ ในหุบเขากาฐมาณฑุ เมื่อก่อนเนี่ยจะมีชื่อว่าเมืองลลิตปุระ อ่า เรามาเดินตลาดกันก่อนค่ะ ร้านค้าเยอะมากนะคะ โอ้ นี่เหมือนมะขามป้อมบ้านเราเลยอ่ะ นี่เขาก็ตั้งขายกันแบบนี้เลย รถเยอะมาก คนก็เยอะด้วย ตอนนี้เรามาช่วงบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งอ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจที่เมืองปาตันเนี่ย คือเขาก็จะมีร้านนะขายของแบบนี้ นามาสเต โอ้ เยอะมากเลยแบบเป็นแบบลูกพลับนะ เป็นแบบสมุนไพรต่างๆ ร้านขายอาหารก็มีนะคะ ตรงนี้ ขนมขนมเยอะมากเลย โอ้เดินไปนี่คือเป็นร้านทั้งหมดเลยนะ ตรอกตรงเนี้ยอยากกินน้ำมะนาวไหม เมื่อกี้มีคนบ่นบ่นอยากกินอะไรเปรี้ยวๆ น้ำมะนาว สนใจอยากลองไหม Lemonade
Yeah.
How much?
One hundred.
One hundred.
Yeah. One but one.
หนึ่ง Yeah, one bottle. น้ำมะนาวค่ะ ให้ดูกรรมวิธี โอเค
Ice. Orange, mango, orange, lemon.
And lemon. โอ้
Salt.
ใส่เกลือด้วยเล็กน้อย ทำไมเกลือเขาเป็นสีแบบชมพูชมพูด้วย โอเค thank you หนึ่งร้อยเนปาลรูปี ชิมรสชาติน้ำมะนาวจากร้านนี้นะคะ อืม มันเปรี้ยวๆแต่มันก็เค็มๆด้วยอะนะทุกคน มันคือน้ำมะนาวแบบไหนเนี่ย ไม่หวาน มันเหมือนเป็นแบบน้ำอัดโซดานิดๆนะคะ
देखा देखा।
มีมะนาวหน่อยๆ แล้วก็เค็มๆเกลือที่เขาใส่เมื่อกี้ ไม่รู้เค็มอะไร <laughs> ให้ปัดชิม
कति भयो जम्मा चाहिँ?
เป็นไงบ้าง
एक सय असीको।
เค็มไหม
มันไม่เหมือนน้ำมะนาวที่ไทยนะ
มันไม่หวานเนาะ เขาไม่ได้ใส่
เค็มนำ
<laughs> น้ำมะนาวที่มีรสชาติเค็มนำ แบบนี้อ๋อ อืม น้ำมะนาวจากเมืองฟาตัน เนปาลค่ะ ไม่เอาแล้วได้ไหม
खाऊ सोडा खाऊ बहिनी,
เขาล้างแก้วไหมอ่ะ
चिसो छ।
เขาล้างแก้วตรงไหน เขาอาจจะไม่ได้ล้างแก้วก็ได้นะ <laughs> เราดื่มไปแล้ว
อ๋อเขาใส่เกลือเยอะ
อ่า เกลือฆ่าเชื้อโรค โอ้โห ทำไปได้ ร้านค้าเยอะมาก แต่ว่าเป็นร้อยๆร้านเลยนะ คือเขาขายทุกอย่างเลยทั้งเสื้อผ้า เครื่องประดับ ของใช้ ของกิน คือมีทุกอย่าง แล้วเนี่ยดูเครื่องทองต่างๆ สวยมาก ว้าว สวยมากๆเลยดู เนี่ยร้านพวก ของแบบ จะเห็นตรงนี้เขามุงขนมอะไรกัน เดี๋ยวเราลองมาดูสักหน่อย โอ้ นี่ คนกินกันเยอะเลย ว้าว Excuse me, what is this called?
Pani puri.
มา
Pani puri.
ปะมานีปุรี water
Water, water,
<laughs> water เพราะว่ามีน้ำใส่น้ำเอาปานิปุรีใส่น้ำ
water.
So how much?
One plate fifty.
One
Uh, one plate fifty.
fifty อ่าชิ้นละห้าสิบเนปาลรูปีนะคะ ประมาณกี่บาทสิบห้าบาท ดูเขาแบบคลุกเข้าไปอย่างนี้เลย
Spicy.
Spicy.
Spicy. You the no spicy.
ค่ะโอเค not spicy <laughs> มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ด
So amazing भनेर भन्नु न।
อ๋อ ต้องมีถ้วยแบบนี้ด้วยใช่ไหมอ่าต้องใส่ถ้วยก่อน
ल है दाइ, ल है दाइ, ल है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 ।
อ่าอีปานิปุรีอ่าปานิปุรีอ๋ออ๋อ
पुरी। अँ
one just one bite
one bite.
one bite ให้กินหนึ่งคำให้หมดเลย อืม อืม อร่อย อืม เขาให้ปัดด้วย <laughs> ข้างนอกจะเป็นแบบว่ากรอบๆแบบนี้นะคะ ข้างในจะเป็นไส้มัน มันฝรั่งอะแต่ว่าเขาผสมแบบว่าเครื่องอะไรไปเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีแบบเผ็ดนิดๆอะไรหน่อยๆ แล้วก็ตรงน้ำอะเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆน้ำอาจาดที่เรากินแบบกับหมูสะเต๊ะอะไรแบบเนี้ยนะคะ คล้ายๆ ไม่เหมือนนะ แต่คล้ายๆ ให้ปัดลองชิม
Hello.
เป็นไง
This one भन्नु न।
โอเค <laughs> ให้เสิร์ฟเรื่อยๆเลยนี่หมายความว่ายังไง อืม อร่อยไหมอร่อยเนาะก็ว่าทำไมคนเยอะ ปานิปุริ
Chatpati. Chatpati.
อ๋อชัดปาติ
Oh, chatpati.
What is ชัดปาติอ๋อเขาบอกว่ามีอีกเมนูหนึ่งชัดปาติ จะไม่เหมือนกัน จะเป็นคล้ายๆข้าวพอง อืมอุ๊ยใส่พริกด้วยอ่ะ chili
Chili.
โอเค
Spicy. Spicy, spicy chili.
spicy อื มว้าวชัดปาติ
Chatpati.
หัวหอมด้วย
कसलाई हो त यो?
แตงกวาด้วย อืมถั่ว พริกขาดไม่ได้ต้องมีพริก อ๋อ นี่อะไรอะคะ What is this? Masala?
Masala.
อ่า <laughs> เขาแซวเลย ได้ยินมาซาลาโอ้
Aloo.
อ่า
Potato.
potato มันฝรั่งอาลูอาลู
Aloo aloo.
Aloo.
อืม โอ้โห สุดเด็ดเคล็ดลับ
Sorry sorry ल।
ว้าว ก็คลุกไปเลย อืม โอ้ <laughs> ว้า
One bite, one bite,
ว It's okay.
one bite, one bite, one bite.
<laughs> One bite.
One bite.
<laughs> เขาบอกให้เราชิมหนึ่งคำชาตปาติ
Oh, chatpati, one bite.
ชาตปาติเอา one bite อันนี้คือช้อนนะคะ ให้ชิมหนึ่งคำ Thank you โอ้ใจดีมากเลยเขาบอกว่าอยากให้เราลองกินชัดปาติ
Chatpati.
อืมเหมือนข้าวพองแล้วก็เอามายำหลายอย่าง อืม เหมือนข้าวพองยำบ้านเราทั้งเค็ม เปรี้ยว เผ็ดหน่อยๆ อร่อย delicious. กะจะแวะนิดเดียวเขาให้เรื่อยๆเลยอ่ะ แล้วแบบอาชิมชิมชิมแบบตอนแรกบอกจะไม่คิดตังค์ด้วยนะคะมันใจดีมากแล้วก็พี่ๆคนเขาก็มาสั่งอีกเมนูหนึ่งชื่อว่าชัดปาติที่เป็นข้าวพองอ่ะ แล้วก่อนที่เขาจะแบบเอาไปกินนะเขาบอกให้เราลองชิม ลองชิมสักช้อนหนึ่งนะ อยากให้รู้ว่าเป็นยังไง โอ้น่ารักมากเลย เป็นแบบนี้ก็แอบเผ็ดเหมือนกันเนาะคนเนปาลกินเผ็ดนะเนี่ย ตรงนี้แหละนะคะ ที่จะเป็นย่านเมืองเก่าจัตุรัสปาตันอ่าในเมืองลลิตปุระค่ะ ก็จะอยู่ด้านในตรงนี้นี่มีป้ายว่าปาตันดูบาสแควร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามรดกโลกด้วยนะคะ จากยูเนสโกเนาะมอบให้ตรงนี้ สวยมากคือ แล้วก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเราต้องไปจ่ายค่าเข้าตรงนี้กันก่อน อ๋อเรามาจาก โอเค Thailand. How much? Okay. นี่ถ้าคนไทยนะคะก็ค่าเข้าคนละ ห้าร้อย เหรียญเนปาลรูปีค่ะ ตรงขาย ticket นะคะก็จะมีไกด์ด้วยถ้าเราอยากได้แบบว่า information อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีไกด์อยู่แถวๆนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเราเดินเข้ามาข้างในกัน โอ้ ให้ดูอาคารตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าทำมาจากไม้นะคะ แล้วก็มีเนี่ยอิฐแล้วก็บางส่วนเมื่อกี้ที่พี่เขาบอกมาก็คือทำจาก งา งาของช้างอะงาช้างอะไรอย่างงี้ด้วย นี่เห็นตรงนี้ไหม เมื่อกี้พี่ไกด์บอกว่าตรงเนี้ยที่เราเห็นน่ะเป็นไส้วัวจริงๆเลยนะคะ ที่เขาเอามาห้อยตรงเนี้ยเพราะว่าเขาเพิ่งมีพิธีกรรมนะเป็น festival ของเขาแล้วพอในพิธีเนี่ยเขาจะมีการสังเวย สัตว์อะเป็นเครื่องบูชายัญนะคะ แล้วก็จะเอาไส้มาห้อยไว้ตรงนี้ ตรงด้านหน้าประตูที่มีเทพเจ้าอยู่ค่ะ ด้านในก็จะมีหลากหลายอาคารนะคะ ทั้งเป็นพระราชวังเก่า เป็นวัด แล้วก็เป็นจุดที่เขาจะมาสักการะเทพเจ้ากันด้วยนะคะ แล้วคืองานสถาปัตยกรรมเขาก็คือประณีตมากนะคะ และนี่คือเมืองที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของเนปาลนะคะ เมืองปาตันค่ะลลิตปุระ two thousand more than two thousand years.
Yeah. Yeah, we have evidence in here in the city.
Ah.
That is the reason I told you.
Ah. <laughs> So how much for a tour guide?
We charge all for you. I think you are a blogger. Yeah.
Yeah.
For you, I will charge only the Nepali price.
สองพันห้าร้อยเนปาลรูปีเท่าไหร่
ห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ
Okay, just uh, thank you so much.
Okay.
โอ้ เมื่อกี้พี่ไกด์เขาก็มาหยอดหยอดนะ เราก็แอบถามข้อมูลนะคะ บอกว่าที่เนี่ยเขามีหลักฐานการสร้าง สองพัน กว่าปีแล้ว โอ้โห แบบนี้เลยอะ อาคารด้านหลังจะสวยมากดู แล้วก็ตัวอาคารคือแบบ เหมือนแบบไม่เสียหายเลยเนาะเขาเขาเก็บไว้รักษาไว้ดีมากๆนะคะ ด้านข้างตรงเนี้ยจะเป็น พิพิธภัณฑ์ปาตันอ่า ซึ่งเขาก็จะเก็บรักษาของโบราณอะไรเงี้ยไว้ข้างในเขาบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียเลยนะคะ ตอนนี้เข้ามาในพิพิธภัณฑ์ปาตันแล้วนะคะ ก็เสียค่าเข้าอีกคนละ ห้าร้อย เนปาลรูปีนะสำหรับคนไทยนะคะ
ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วค่ะ จ๋าซื้อตั๋วซ้ำ
สรุปว่าเราจ่าย ตั๋วซ้ำนะคะ เดี๋ยวเรา คือจ่ายครั้งเดียวอ่ะเข้าพิพิธภัณฑ์ก็ไม่ต้องจ่ายแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปตรงข้างหน้าเนาะ อาจจะได้เงินคืน <laughs> เราก็ไม่รู้นึกว่าแบบว่าตรงนี้ต้องจ่ายแยกจริงๆก็คือจ่ายตรงด้านหน้าเข้ามาก็ได้เลยนะคะ คนไทยคนละห้าร้อยเหรียญรูปี นี่ได้แล้ว หน้าตาของคนซื้อตั๋วสองครั้ง โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันอีกทีนึงเนาะ อ๋อ เจ้าหน้าที่เขาใจดีจัง พามาด้านหน้านะคะ มาเอาเงินคืนที่เราซื้อตั๋ว
ย้อนกลับเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ปาตันอีกครั้งค่ะ แล้วพี่ไกด์คนเดิมก็เดินมาหา
The national animal in Nepal.
อ่า
If you sacrifice the cow, you need to go jail.
ย่า ย่าอ๋อ ไม่ใช่ไส้วัว
See,
เป็นไส้ควาย
this is from yesterday,
อ่า
day before yesterday. Here.
อ๋อเขาบอ กว่า
It's happening in here.
เมื่อวานนี้เองนะคะ ที่มี festival ที่เขาทำการสังเวยสัตว์อะบูชายัญนะคะ ตรงนี้เลยที่เขาทำการฆ่าสัตว์นะ โดยเขาจะใช้มีดนะคะ ตัดหัว เขาบอกว่าเป็นควายไม่ใช่วัวนะ เมื่อกี้จะบอกไส้วัวพูดผิดนะคะ วัวไม่ได้ ที่นี่เขานับถือวัว ถ้าใครฆ่าวัวเนี่ยเขาบอกว่าต้องไป jail เลยนะ ไปเข้าคุกเลยนะคะ ก็จะเป็นวัว เขาก็จะใช้มีดเนี่ยหั่น
ควายเป็นควาย
เออเขาก็จะใช้มีดแบบหั่นคอควายนะคะ ตัวแรกตัวที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็จะเอามาสังเวยตรงประตูตรงนี้ นี่ ถ้าเราสังเกตตรงพื้นน่ะจะยังเห็นคราบแบบเป็นคราบเลือดคราบอะไรอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าจะเป็นเอ่อเป็นเป็นประเพณีของเขาอะของคนที่นับถือศาสนาฮินดูนะคะ ก็คือทุกครอบครัวจะทำการสังเวยสัตว์นะ ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็ด หรือว่าใครที่แบบว่าแบบอาจจะแบบว่ามีฐานะมากขึ้นก็อาจจะเป็นควายเป็นแพะเป็นแกะนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าอมอาจจะไม่มีเงินจริงๆอะสังเวยเป็น coconut ก็คือมะพร้าวหรือว่าจะเป็นไข่ไข่ไก่ไข่เป็ดแบบนี้ก็ได้เลย เนี่ยแบบนี้ค่ะ เนี่ยเป็นเลือดของควายเนี่ย <laughs> เนี่ยยังมีคราบแบบคราบเลือดเลยนะคะ เพิ่งมีพิธีกรรมไปเมื่อวานนี้ โอ้โห เรามาไม่ทันเนาะมาวันนี้ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในเขาบอกว่าสวยกว่านี้อีกค่ะ อ๋อ เข้ามาตรงนี้นะคะ เหมือนจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นที่ส่งน้ำเนาะของกษัตริย์นะคะ ในสมัยก่อนนั่นเอง โอ้โห ดูอ่างเขาสวยมากเลย ลงขั้นบันไดไปที่นี่แล้วก็เขาก็จะมาส่งน้ำตรงนี้นะคะเนี่ยรอบๆก็จะมีรูปปั้นเป็นตัวสัตว์ต่างๆนะคะ เนี่ยจะเป็นคล้ายๆงูนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขามีความเชื่อเรื่องเหมือนแบบพญานาคอะไรแบบบ้านเราหรือเปล่า เมื่อกี้ลงไปในบ่อน้ำตรงนี้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เห็นแบบนี้เขาก็ขุดลงไปเนาะ หลายเมตรนะเนี่ย น่าจะเป็นสิบเมตรเลย เหมือนเป็นที่ที่เขาเหมือนแบบไปแบบเหมือนรับ รับเขาเรียกว่าไง <laughs> น้ำมนต์อะถ้าเป็นบ้านเราอะมันเหมือนรับน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่าแล้วก็มาล้างมือล้างหน้าล้างตัวอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจมากที่นี่เมืองปาตันลลิตปุระค่ะ ตอนนี้เรามาถึงวัดปชุปฏินาถนะคะ หรือว่าที่เขาบอกว่าเป็นวัดที่จะมีการทำพิธีกรรมเผาศพอ่าของคนเนปาลที่นี่นะคะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าอย่างเมืองปาตันเมื่อกี้ก็จะเป็นเมืองที่เขาสร้างเนาะเรียบกับ แม่น้ำนะคะ ชื่อว่าแม่น้ำภักติมาอ่ะที่นี่เขาก็จะมีพิธีกรรมการเผาศพแล้วก็นำ ร่างอะ มาทำพิธีริมแม่น้ำภักติมานี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะเขามีความเชื่อ ว่าแม่น้ำสายนี้ว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะแล้วก็จะไหลไปรวมกับแม่น้ำคงคาที่ประเทศอินเดียค่ะ
จ๋าพูดชื่อแม่น้ำบักมาติผิดยาวๆเลยค่ะ ชื่อแม่น้ำบักมาตินะคะ
นี่ตอนนี้เราเดินมาด้านในนะคะเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นริมแม่น้ำอ่ะที่เขา ทำพิธีกันอยู่นะ นี่ นี่คือวัดปชุปฏินาถนะคะ หรือว่าวัดที่เขามีการทำพิธีเผาศพของชาวเนปาลนี่คือ
แม่น้ำบักมาติ
นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ที่เขา ทำพิธีเผาศพของชาวเนปาล ริมแม่น้ำนี้เลย เพราะว่าแม่น้ำสายนี้เนี่ยนะคะจะไหลไปรวมกับแม่น้ำคงคาเนาะแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ประเทศอินเดียเขาก็จะมีความเชื่อแบบนี้เหมือนกันซึ่งก็จะมีขั้นตอนนะในการทำพิธีเช่นชำระล้างศพนะคะมีพิธีกรรมต่างๆแล้วก็จะมีการ เผาตรงกองฟอนตรงนี้ด้วยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เขาเผาศพกันตรงนี้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็มีหลายแบบศาลาเลยนะ แล้วก็จุดเผากัน แล้วก็จะมีเหมือนเป็นญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มานั่งรอกันตรงนี้นะคะ เพราะเขาบอกว่าหลังจากที่เผาไปแล้วอะประมาณ สองสาม ชั่วโมงอะ เขาก็จะเอาเก็บเถ้ากระดูกนะคะ แล้วก็ลอยลงแม่น้ำตรงนี้เลย เนี่ยก็จะมีคนลงไป เก็บข้าวของนะคะ ที่เขาแบบโปรยลงไปในน้ำ โอ
อันนี้ศพจ้ริงๆเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ น่าจะจริงแล้วแหละขนาดนี้ เป็นพิธีกรรมของเขาตรงนี้นะ
เขาเผากลางแจ้งเลยเนาะ
ใช่ เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยอะ
ค่าเข้าคนละ หนึ่งพัน เนปาลรูปี ประมาณ สองร้อยสามสิบ บาทค่ะ
ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วตั๋วใหญ่มาก นี่เขาบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยนะคะ ก็จะไม่ได้อนุญาตให้คน อ่า ที่ไม่ใช่นับถือศาสนาฮินดูเข้าไป จุดนี้
Look, here is we have a place to burning body,
อ่า right here.
and this is the place only for the family peoples.
โอเค
Please come here, the foreigners.
นี่ค่ะ คือถ้าเราเป็นต่างชาตินะคะ เขาจะให้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง
วัดปชุปตินาถเป็นวัดฮินดูที่เก่าแก่ที่สุดในกาฐมาณฑุค่ะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำบักมาติ เป็นสถานประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวฮินดู และเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสพิธีกรรมเผาศพกลางแจ้ง วัดปชุปตินาถเป็นหนึ่งในสี่วัดฮินดูที่สำคัญที่สุดในภูมิภาคเอเชีย และเป็นหนึ่งในมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโก
อ่า ที่เราเห็นคนอยู่ในน้ำเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ทำพิธีกรรมอะไรนะ เขาก็จะไปหาพวกเป็นเศษเหรียญเงินเหรียญทองนะคะ หรือว่าอะไรต่างๆที่ครอบครัวเขาเนี่ยเอามาโปรยลงไปในน้ำนะคะ หลังจากพิธีเผาศพนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาให้นักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาชมเนาะการทำพิธีเผาศพของชาวเนปาลี หรือว่าชาวเนปาลนั่นเองนะคะ ริมแม่น้ำมักติมา ตรงนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีการแบ่งชนชั้นวรรณะอะไรใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนที่จะคนที่เสียชีวิตอ่ะก็จะมาทำพิธีกรรมตรงนี้เหมือนกันหมดเลย อ่า และตรงนี้ก็จะทำพิธีกรรมแบบทั้งวันทั้งคืนทุกวันนะคะ ไม่มีหยุดเลย เขาบอกว่าตอนนี้วันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ศพเลยนะคะ ทางด้านนี้ แต่ว่าจริงๆก็จะมีฝั่งนู้นอีกนิดนึงก็จะเป็นอาจจะเป็นของคนที่แบบว่ามีฐานะหน่อยหรือว่าของกษัตริย์เนี่ยเขาก็จะแบ่งไปเผาด้านนู้น จะถ่ายรูปต้องมี <laughs> ต้องมีทิปนิดหน่อยนะ หนึ่งร้อยเนปาลรูปีนะคะ ใช่ไหมเอ่ย โอเค
This is pending. Stand up for the
ทริคการขอถ่ายรูปง่ายๆ จ่ายไป หนึ่งร้อย เนปาลรูปีค่ะ ประมาณ ยี่สิบสาม บาทนะ ด้านนี้มีพิธีกรรมอยู่ เดินมาฝั่งนี้นะคะ ตรงฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เป็นของคนที่มีฐานะหน่อย หรือว่าจะเป็นของกษัตริย์ครอบครัวของผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาจะมาทำพิธีกันฝั่งนี้ ซึ่งตรงนี้ตอนนี้กำลังมีการนำร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ มาทำพิธีกรรมตรงนี้ น่าจะเป็นขั้นตอนแรกที่นำร่างมาแล้วก็จะนำมาชำระล้างนะคะ ริมแม่น้ำ หลังจากนั้นก็จะมีการเผาแบบนี้ค่ะ และด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่เป็นอาคารสีขาวๆตรงนี้เนี่ยเป็นอาคารสำหรับคนที่คนป่วยนะคะ หรือว่าคนที่แบบมีวาระสุดท้ายของชีวิตอะ เขาอยากจะมานอนรอทำพิธีกรรมในวันที่เขาเสียชีวิตไปอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเหมือนแบบมานอนรอวันตายนั่นเองค่ะ
Money.
What do you want?
Priyanka Das.
What's your name?
Priyanka Das.
Biringaras. How old are you?
Priyanka Das.
Briangaras.
Priyang.
Briang.
P.
P.
R.
R.
Priyanka.
Priyanka. Ah, Priyanka.
Yeah.
So how old are you? อายุเท่าไหร่คะ
Yeah.
How old are you?
<laughs> Hello, money.
<laughs> ที่ตามมานี่คือ Hello money นะ มันนะ
Hello, money.
money
<laughs>
money อ้าวน้องเอามาให้ได้ไง โอ้ยมาตามเลยอะให้ค่าขนมไปหน่อย อื้อหื
Hmm.
อตามมาแบบนี้เอาไปเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบได้ไหม twenty
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
<laughs> twenty แล้วน้องหัวเราะเลยอะ forty ยิ้มแห้ง ยิ้มแห้งๆ
<laughs>
อ่า โอเค
Yeah, yeah.
yeah พอห้าสิบแล้วบอกเย่เย่เลย นี่ อ่าไปเก้าสิบเนปาลรูปีอ่าปริยังกาบ๊ายบาย
Wow. What's your name?
What?
What's your name?
What?
ชื่ออะไร
Oh, my name? Ah, <laughs> my name is จ๋า
Ja.
Yeah, nice to meet you.
Yes.
Yeah, and him is Bat.
Yes, mean pa.
<laughs>
Bang.
วัน
One.
เที่ยว
เที่ยว
บางวัน
Down one.
ก็ไม่เที่ยว
Go my เที่ยว
อ่าเก่งมาก เย้ <laughs>